สวัสดีครับ บ้านสวนฟาร์มบายวิจิตรานะครับ พุทราจีนพุทราช็อกโกแลตนะครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ เป็นออกลูกทวายนะครับ อันนี้เขากำลังออกลูกทวายออกลูกเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าตรงฤดูเขาที่เขาออกลูกมาเมื่อไหร่นะครับ เขาก็จะดก เต็มต้นเลยนะครับ ก็มี กินตลอดปีนะครับ ออกลูกตลอดปี สวยงามมากเลยนะครับ ลูกน่ากินมากเลยนะครับ ถ้าสุกแล้วสีเขาจะออกช็อกโกแลตนะครับ ที่ขายตามท้องตลาด นั่นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ แต่สายพันธุ์นี้จะอร่อยกว่า นะครับ สายพันธุ์นี้รสชาติจะกรอบ ลูกใหญ่ ดก แล้วก็หวาน ฉ่ำนะครับ ก็แนะนำนะครับ ปลูกไว้ติดบ้านนะครับ ทำสวน หรือปลูกเพื่อจำหน่ายลูกก็ดีนะครับ เพราะเขาดกมากนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ